สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวนุอนุพงศ์นะครับ ผมวันนี้ก็มาหอดหน้าแล้วพี่น้อง
ดูสร้างก่อน
ก็มาถึงปั๊บก็เลยว่าเพิ่นวัดมีอหยังให้เฮ็ดบุนี่เพิ่นว่า อ่ามีอะไรให้เล่นนิดหน่อยนะครับ ผม <laughs> เดี๋ยวเราก็มาดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นบ่
ลายช่วย ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่
ขี่นะครับอ่ะ
ซาค่อยมาตกตะวันแม่ไอ้ตามาช่วยเรา
ขอดูชิ้นส่วนมันก่อน ผมก็จบ อ่า ช่างยนต์มานะครับผม
อืม
อืม
จบเครื่องยนต์
อันนี้เออเป็นเป็นพัดลมของใคร
ครับผม
วิทย์วี
คะ
อ่า น่าจะของคุณคุณแม่ซูซานบ่
โอ้พัดลมของคุณแม่ซูซานมอบให้กับทางร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปาก
ซูซาน่าบ่ น่าจะใช่นะครับ ครับผม
มอบให้ครัว
อ๋อสุ
อันนี้มันก็จะเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม
อ๋อซูซาน่า
ส่วนตัวผมก็จบช่างยนต์มานะครับผมเนาะ
โอ้โหทำได้เนาะ
พอดี
ดูอ๋อมันเป็นพัดลมเพดานบ่
ช่วงที่เวลาที่ผ่านมาก็
เอาติดอันอันนี้บ่
เอ่อซึ่ง
เออ นี่ละแบบ
มัน
ลุงช่างนะคะ
นี้ละ
แล้วก็ส่วนมากสวก็จะติดไม่ได้
ก็ประกอบประกอบใบพัด แล้วก็ขึ้นติดเท่านั้น
คือลุงลุงช่างก็จะทำงานนะคะ
อืม
แล้วก็เร่งศาลาเนาะ
อืม
แล้วคนที่จะมาติดตั้งนะคะ ก็ยังไม่มีเวลานะตอนนี้ เออเขาเรียกว่าเบานุมาวันนี้พอดีก็ประจวบเหมาะพอดีนะคะ
งมซาวการช่าง
ก็เลยให้เบานุนะคะ เป็นช่างนะฮะเขาเรียกว่าช่าง
เพิ่งได้ยิน
แม่
อะไรคะ
นะแม่ก็งมสาว
แม่คำใส่หัว
อืมถ้าสวก็ไม่ได้ติด
งมสาว
งมซาวกับงมไปละซาวไปซะแล้ว
นะคะสวก็ติดไม่เป็น
ที่ถือบ่ถือกับงมซาวไปซะแล้ว
มันบ่เป็นเด้ติ
แต่ก็ดีเนาะ
อ๋อตัวนี้มันติดกับตัวหลังเลย
คิดว่าจะทำได้
อ๋อ มันต้องติดที่นี่เลยใช่ไหมคะ
หืมประกอบก่อน
อื ม
ให้แม่คำใสงมซาวนี่ได้เอาไปซ่อม
อ่ะเผอิญนะคะเรานุเดินทางมาที่ลานปู่พอดีเลย
แม่คำใสนี่ช่างรื้อบ่
เออ
ช่างประกอบบ่เป็น
ต้องรื้อออก
รื้อออกแล้วจักอันใดเป็นอันใดบ่
อ้าว
มุนตึ๊บ
บาดนี้
คือนายใหญ่แท้อ่ะเป็นพัดลมที่ให้นะคะ
ประกอบรถก็ยังประกอบเป็น
พัดลม
ทางร้านสมพรปากนั่นเอง
ติดผนังนะคะ
เป็นพัดลมติดผนัง แต่ถ้าเป็นพัดลมพัดลมตั้งพื้น คงจะประกอบไปนานแล้วอ่ะพสวก็ประกอบได้อยู่
มันก็คือกันนั่นแหละ
มันก็ประกอบ
อ่า
แต่มันแค่ตั้ง
กันเพียงแต่อันนี้มันใส่น็อต
เออแต่ว่าเราจะไปยิงบน
ติด เสา
ขึ้นเสาไม่ได้
ทรงบนเสาก็ทำไม่เป็น
ป้าแถวบ้านทำเป็นนะเนี่ยจำได้ว่าเคย
เป็นแต่เขาก็
มันทำได้ประกอบอะไรได้แต่มันติดนี่ไม่ได้เลย
นี่ติดอย่างเงี้ย
ตอนปีนใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นพัดลมที่ติดตั้งแบบนี้นะคะ
อันนี้น่าจะยิงเพดาน
นี่นะคะ ก็สวก็ทำให้เป็น
เออน็อตมันน่ะนะ
มีการประกอบเกิดขึ้น นั่งใกล้ๆ จะได้เยอะ เพราะว่า FC เห็นชัดนะคะ
แม่นป่ะพี่
ก็อยากดูแหละ
จะได้นั่งไกลๆบ้านเจริญ
ยอดวิว
เรียบร้อย
ยอดวิวเยอะ
อ่าอ่าเรียบร้อยแล้วเราทำไงต่อ
เอาไปคั้นไส้บานนี้
ติดตั้งตรงไหนคะ
มุมใดประเทศนี้
พูดแล้วในครัวพูดแล้ว
ป้าไทยบ้านติดตั้งตรงไหน
มุมไหนตรงนู้น
ต้องถามป้าท้าย
อ๋อ
ครัว
บ้าน
ตรงนู้นใน
ครัว
นะคะ
ครัวในครัว
อ๋อในครัวติดในครัวนะคุณผู้ชม
อ่าบ่าวนุปีนดูอะไรอะบ่าวนุปีนดูอะไรคะ
ดูรูปแบบ
โอ้โหส่องขนาด
ทาง
มันต้องแกะตัวหลังออกก่อนมัน
นี้เลย
มันต้องประกอบตัวนี้ก่อน
อืมอ่าฮะ
อ๋อมันเป็นแบบ อ๋อเข้าใจแล้ว
อืมเข้าใจแล้ว
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้โห
ไม่ต้องเอาพัดลมไม่ใส่ใส่แค่ไอ้ตัวนั้นจุ๊บเลย
ดูเฉยๆก็เข้าใจ
สวมเลย
เออ
นะคะ
โอ้โหช่างเขาดูไวมากเลย
ปีนขึ้นไปดูแป๊บเดียว
อันนั้นเพิ่นเดวะ ชาวบ้านหน่อยเพิ่นว่า
สว่านน้อยไปไหนของพัน
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและท่าน
สว่านเจาะนี่ไง
เออ
ผู้ชม
เจาะเหล็ก
จอเหล็กใช่
นะคะ ตอนนี้ช่างพัดลมนะคะ ช่างไฟนะคะมาแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนคุ้นๆนะ
เหมือนหัวยองๆคือเก่าบ่
เออเหมือน
ชาวบ้านเพิ่นไว้ใส่ต่อ
อ้าว
ครอบครัวหัวหยอง
ก็เจ้า
กลายมาเป็น
อยู่หม่องเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นบ่
เจ้าทายไม่เอ่อ
พัดลม
อ่าเดี๋ยวเราต้อง
เจ้าตั้งชื่อไม่ถูกนะ
stop ไว้ก่อนเพราะตอนนี้ช่างเขากำลังหา
ช่าง
ต้องต้อง
อุปกรณ์
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพา
ตั้งว่า
บ่าวนุเปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ
ไปนะครับ
ตอนนี้กลายเป็นช่างนะคะสารพัดช่างแล้วนะคะ
อ่าบ่าว ชื่อเล่นนะต้องเงาะป่านะคะ
ไปเอาสว่านบ่บัดนี้
อ่าตามไปไม่ได้นะต้องคอยทางหลัง
ไปหาอุปกรณ์นะคะ
ประกอบเสร็จแล้วนะคะ
คอยทางหลัง คอยทางหลัง
บ่าวนุไปหาสว่านนะคะ ตอนนี้เพราะว่ามันต้องใช้เจาะนะคะ
หรือว่าวุ่นวายช่างก็ไม่รู้นะคะ
ต้องใช้สว่านเจาะ บรรยากาศทุ่งนานะคะ ลมพัดวีวีนะ FC พี่น้อง แต่ว่าช่วงบ่ายรู้สึกว่าจะแดดนะคะ
โอ้ย
กล้องทำไมซูมจังเลยเห็นแต่ฟ้า ร้านยายคำใสเนี่ย
เอากล้องคอยบอก
ทำไมซูมไปจนข้างนอกบอก
อืมซูมดาวนุ่มเมื่อกี้นี่
เอาภาพใหญ่
ค่อยน่ะนุ่งเสื้อนอนค่อยสบายสบาย
เออสบายแล้วยังบ่โอ้มึง
ค่อยเห็นแล้วค่อยยื้อผูค่อยได้นุ่งงามค่อยได้
เออ โอ้เจ้าอยู่ที่ได้
<laughs> จากอัน
แกะเออแล้วเยอะปูที่ปูบุก
เออ
คือฮอดผู้บ่าวอยู่ติอ้าว
เอาแล้วน็อกไปหนึ่งรายแล้วพี่น้อง
เป็นหยังบาดนี้
แจกเสื้อถล่มทลาย
หืม
ของพี่วารีแล้วเนาะอันเสื้อผ้าเมื่อกี้เนาะ
ขายดีจนได้นอน ขายแหละพี่น้องเอ้ย
รอหนูจะนอนหลับ
<laughs> อยู่
วันนี้ขายได้แล้ว
สต็อป
กี่ตัวนะ
วันนี้ขายได้แล้วหลับไปเลย
จำไม่ได้ สี่สิบเท่าไหร่
โอ้
ตักกระถือเป็นบ่
อืม
มันเลยสบายแต่ค่อยเราก็เกาะมีเป็นหยังวะ
ลืมแล้วเปลี่ยน
สว่านไม่มีนะ มีอยู่เนาะแต่
โอ้ยยังว่ามื้อนั้น
น่าจะอยู่ในร้านกาแฟนะร้านกาแฟล็อกกุญแจนะคะ
ป้าไปญี่ปุ่นไปเฝ้าไอ้มินน้อยนอนอยู่ในห้องพุ่นละนั้นลาวพุ่นละเพิ่นไปเห็นเพิ่นก็ตักงตักไงไหลสดปะนำมาเบิ่งจะเตอคักขนาดเอา
อันนี้บ่เห็นป้าแตนมือนะหัน
โอ้
แม่นบ่
ไง
ฮะ
ว่า
แม่นอนไป
พระเจ้าบ่ว่าว่าป้าบ่ฝนมันจ้องก่อน
ฮัลโหลครับ ผมลอยไหลเบาซ้าย
เคยเอ็ดอยู่
เอออันนี้ล่ะ
เออในชิดสว่านอยู่ใส่
ค่อยปะไว้ในห้องไง
เออ
แล้วทีนี้เห็นแต่ป้าในบ้านบอกแกว่า
เห็นป้าแตน
ค่อยดูไลฟ์สดอันเห็นป้าแตนสารอะไรนะ
นั่นแหละเราเฮ็ดเป็นอยู่บ่
ไอ้ ขาวๆนั่นนะอ๋อก็จังว่าคักค่ะนะ
เออ
การคือ
ที่มันติดพัดลมมันก็เจ้าแหละ
ยังดีแต่เรามีสารหลายปันเลย
อืม
ผู้ใหญ่
ป้าแตน เราก็ขึ้นว่า
เราไปหัดเฮ็ด
ตักไปทางเลยเนาะเราบอก
ค่อยสาร
แต่มันมีพัดลมอยู่นะร้าน
เคยสารมาตักไปทางเลยเนาะเราบอก
เนาะมันโดนเนาะ
สวิง
อืม
สวิง
มันโดนแล้วมันก็ลืมเลย
มันลืมได้ลืมแบบ
ไม่ค่อยสารอยู่ในพี่อันได้สองอันเดี๋ยวลืม ต้องเบิ่งด้วย
อืม
อันนี้มาก็ตอนคืนก็สารสวิงก็ได้ขายสามพัน
อยู่หม้องใด
พูดแม่คำใช้ยังได้ขายสามอันนู่น
แล้วเอาไปขายกกอกๆนะ
อืม
แม่ออฟก็เอา
มันเข้าได้บ่วะเดี๋ยวนี้
ป้านกก็เอาแล้ว
อืม
อืม
ใครอีกคน
บ่ได้ล็อกมันบ่
แต่
โอเคครับบ่ได้
แต่บ่ได้สารแบบนี้คือสารตากับ
แต่ซื้อเอาไซน่ะก็ได้ไหวฮะอันนี้เผื่อเอ๊ะจะลองฝีมือเจ้าของซื้อ
ไปหาอยู่หม้องหน้าร้านกาแฟบ่เห็น
ดีกว่าอยู่เฉยๆ
อันนี้ของเจ้าบอก
ๆใช่ทำเอง
อ๋อ
แล้วให้ให้เขา
เบานุ
แต่กว่ามันจะได้ซ้อนก็ปีหน้านู่นแหละ
ก่อให้เป็น แม่ไม่ได้ทำอย่างนั้นได้ลูก
นั่นแหละถ้าเจ้าทำยังไงแบบเกาะเอาเกาะเอาอ่ะก็เกาะแล้วมันไม่เป็น
เป็นมามาจะสอน
เอาเอาดอกจอหน่อย
ออกมาแล้ว
เออ ขี่อยู่นี่ละรถนะ
เป็นตาเดียว เป็นตาเดียวแต่ตานั้นแล้วมันหลุดออก
เอาแต่สว่านมา
เอาดอกมันมาอยู่แต่มันมีเสล็ก
ใช่ไหมมันคือมีเป็นที่พระเจ้าเอง
นั่นแหละสองเสาถูกแล้วเสาไหนก็ได้
นะ
มันก็ได้แล้วแต่
มันจะได้หันมาทั่ว
นั่นน่ะ
ใส่เหล็กน่ะตรงเหล็ก
มันไปเกาะตรงไหน
มันมีบันไดบ่
มันมีปลั๊กไฟหรือเปล่าฮะ
ฮะ
สายไฟมันถึงไหมล่ะ นี่
บ่รู้ไม่ถึงแล้ว
นี่เราเอา
เราจะใส่
เราเอาเสาไฟเป็นหลักก่อน เราเอาที่มันมีตาตามไว้
มันไม่มีดอกเจาะปูน
ฮะ
อันนี้
ไม่มีดอกเจาะปูน
นี่ทำเป็นไหม
เป็นนี่นี่นี่
ค่อยสานแล้วค่อยตักแล้วมันละช้า
แล้วก็ต้องต่อสายไฟหาสายไฟต่ออีก
ค่อยเกาะแล้วเกาะแล้วไปตักมันนั่นแล้วเราค่อยเกาะไม่รู้ทางแล้วมาตักไม่รู้ทางแล้วมันละพื้น
มันเสียบปลั๊กบ่
เหมือนกันนี่ก็เอามา
อย่างนี้ แกทำมันง่ายนะรับมา
มันใส่ปูนมันก็ต้อง
แต่เวลาไปตักแล้วมันพื้นอ่ะ
มันก็ไม่มีเหมือนเดิมนั่นแหละ มันหันออกไปบุญ
ต้องถอดคืนเอา
ต้องมีปลั๊กไฟ
ใส่ต้องเราติด
ใส่ตรงนี้ก็ต่ำโหติดหลังคา
คืนไว้ตัวนี้ไม่ได้หรอก
ใส่หมองเดียวนั่นแหละนะ
เอามีก็ก็ได้
ก็หาปลั๊กมาเสียบกันไง
มองกลางนะ
ให้เขาเดินให้ใหม่
เวลา
อืม
ไว้ก่อนเวลาช่างมาให้เขาเปลี่ยนให้
สรุปนะคะ
แล้วลุก
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ลุกมานั่งอธิบายตรงนี้
หือ
ช่องบ่าวนุนะคะ
มานั่งอธิบาย
อธิบายยัง
อธิบายเรื่องนี้แหละที่ทำไมวันนี้ถึงติดพัดลมไม่ได้
ก็ดีดปั๊บดีดปั๊บอยู่หันแหละ
ได้อยู่
ฮะ
ได้
จะติดได้วันนี้เลยใช่ไหม
อือฮึก็ต่อปลั๊กก่อนแล้วเขาเจ้ามาให้เขาเจ้าติด
เฮ้ยจะติดอยู่แล้วเนี่ย
อันนั้นให้ เพราะว่าใส่เสามัน
ก็เจ้าบอกว่าจะเดินต้อง